หลังย้ายตัวอ่อนมีการปวดท้องน้อยเพิ่มขึ้นค่ะ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีหรือว่าบ่งชี้ว่าตัวอ่อนกำลังจะฝังตัวจริงไหมคะอาจารย์
ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับ หลังย้ายตัวอ่อนเนี่ยโดยทั่วๆไปเนี่ยอาการปวดหน่วงหลังย้ายตัวอ่อนเนี่ยมันมันพบได้นะครับ
ค่ะ
มันอธิบายจากการที่ว่าเรา เราใส่ท่อผ่านปากมดลูกเนี่ยมันจะมีการขยายของปากมดลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีการหลั่งสารพวกโพสตาแกลนดินมาที่ทำให้มีการ บีบรัดตัวของมดลูกบ้างนะครับ พวกนั้นน่ะอาจจะทำให้เรามีอาการปวดขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าอาการก็จะไม่มาก เพราะฉะนั้นถ้าเราดูตามหลักสรีรวิทยานะครับ อาการหรือว่าสารที่หลั่งมาพวกนี้มันจะหลั่งมาในระยะสั้นเท่านั้นนะครับก็แค่วันแรก อาจจะไม่กี่ชั่วโมงแรกด้วยซ้ำไปนะครับ ซึ่งโดยทฤษฎีแล้วหลังใส่ตัวอ่อนกว่าเขาจะฝังตัวมันก็ต้องใช้เวลา
ค่ะ
ไม่ใช่ใส่ปุ๊บแล้วฝังปั๊บอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น มันไม่น่าจะสัมพันธ์กันเลยนะครับ คำตอบคือไม่ไม่เกี่ยวครับ
ค่ะ